สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านค่ะวันนี้เราจะไปใส่บาตร พระเดินหนก่อนนะไป ไปใส่บาตร ใส่บาตรพระเดิน นี่ไงก็ต้มสิบมัด
จะให้นั่งไปด้วยหรือเปล่า
ไม่ต้องหรอกมั้ง
ฮะพี่พิดา
ไม่ต้องหรอกมั้ง <laughs> ไปแล้วไปใส่บาตรกันนะคะซี เดินทางไปใส่บาตรจะเอาของไปไว้ก่อน อากาศเย็นนะคะพี่อากาศเย็นเย็น โอ้ย นี่นะคะปอเทืองได้น้ำฝนแล้วก็เหมือนก็ฉูดขึ้นเยอะเลยนะคะตีได้น้ำฝนนะคะตีจ๋า งามมากเลยนะคะดูดิ เขียวก็จีเลยนะคะไป ไปต่อกันนะคะ ไปใส่บาตรเป็นคลิปแรกของป้าแท้บ้านนะคะ เราจะพา เอฟ ซี ไปที่บึงบัวด้วยนะคะ เอฟ ซี บรรยากาศยามเช้านะคะของวัน พฤหัสนะคะนี่นะคะอากาศยามเช้ามีองค์ปู่ด้วยนะคะซี ตอนนี้เราจะพา เอฟ ซี ไปใส่บาตรด้วยกันนะคะ เราจะไปบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะใกล้ๆนะ เราเราทำไมจะไปห้วยน้ำเที่ยงเพราะว่ามันมีบึงบัวนะคะสิเราก็จะถ่ายบึงบัวให้กับ เอฟ ซี ได้ดูนะคะตอนนี้บรรยากาศ เย็นนะคะบรรยากาศดีดีนะคะซีไปเราไปต่อกันที่บึงบัวเลยนะคะ โอ้นี่นะตรงนี้อดถ่ายไม่ได้นะ นี่นะคะพุ่งข้าวเหลือง กระจีนะคะสีสวยมากเลย มาถึงบึงบัวแล้วนะคะตีจ๋า บัวแดงนะคะสิ โอ้นะบรรยากาศ โอ้มีเพลงด้วย นี่ค่ะฝั่ง อีกฝั่งนึงนะคะ ฝั่ง ทิศตะวันออกคือฝั่งนี้นะคะสินี่ โอ้ ฝั่งนี้ เมื่อวานนี้เห็นเขามาตกปลากันตรงนี้เนาะ ไม่รู้แกได้หรือเปล่า อันนี้คือเป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะ เป็นสาหร่ายน้ำใช่ป่ะ นะที่มันอยู่ใต้น้ำนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ เป็นสาหร่ายใต้น้ำหรือเปล่านะคะ บางคนเขาว่ากินได้นะคะพี่เนี่ย น้ำรู้สึกว่าจะใสมากเลยค่ะพี่ นี่นะดอกบัว มีทั้งบัวแบบ เป็นฝักแล้วก็มีนะคะ เพิ่งจะบานก็มีนะคะที่มัน ผสมผสานกันนะคะที่ สวยมากเลยนะคะที่ นี่คือพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะ พระอาทิตย์กำลังจะโผล่ เป็นเช้านะที่ เดี๋ยวเราจะไม่ทันพระนะคะที่ไป นี่คือจุด ที่เราผ่านนะคะแล้วก็จะแวะ ตอนนี้ก็ดอกบัวกำลังบานสะพรั่งนะคะฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นมีคนมากู้ปลาด้วยนะคะตีนี่นี่นี่ ไม่รู้เขาได้ปลาหรือเปล่านะ นี่ค่ะ ไปต่อกันที่ห้วยน้ำเที่ยงนะคะ หันมามองนะคะที่ แถบนี้ก็มีคนหาปลาด้วยนะคะ นี่ นี่นะ โอ้ ไปห้วยน้ำเที่ยง นะคะซีนี่นะถึงแล้วเราเราจะใส่บาตรกันตรงนี้นะคะเออ มีเพลงด้วยนี่ของมีเยอะแยะเลยนะคะอู้เยอะ
เจ็ดร้อย สี่สิบสี่แปลงนะครับ
มาก
โดยมีรายละ
เต็มเยอะมากเลยสิ
เอียดนะครับ
โอ้แตงโมก็มีกระจิกกระจอก
อาศัยอำนาจตาม
แตงโมมันแดงไหมนี่ เหรอ นี่นะคะสิ
ข้อ ยี่สิบสามทับสองนะครับแห่งพระราชแห่งระเบียบคณะกรรมการการปฏิรูปที่ดิน
ร้านค้านี้ยิ่งเยอะนะสิ โอ้ข้าวโพดก็มีนะ ข้าวโพดก็มี
เพื่อการเกษตรกรรมว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการ
แตงกวาก็มี นะคะ
และเงื่อนไข
มีทุกอย่างเลย
ในการคัดเลือกและการจัดที่ดินให้แก่เกษตรกร
แล้วเอา
การโอนหรือตกทอด
เอาปลาดุกให้หนูตัวหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ทางมรดกสิทธิ์ การเช่าหรือซื้อเช่าชื่อนะครับ
อะไรนะคะ
เอาปลาดุกตัวหนึ่ง
และการจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวสุกก่อน
ยังไม่สุกเหรอ
การทรัพย์สิน และหนี้สินของเกษตรกรผู้ได้รับการจัดที่ดิน
ปลาดุก
ประกอบด้วยคำสั่ง
แล้วทันไหมอันนี้จะเอาใส่บาตรเฉย
ของสำนักงานการปฏิรูปที่ดิน เพื่อการเกษตร ปฏิรูปที่ดินจังหวัดสกลนครจึงประกาศ
ตกน้ำงาตา
ขนมเยอะแยะเลยนะคะจี
มานะครับ หรือว่าให้ท่านผู้นำได้ประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับเกษตรกรที่ผ่านนะครับที่ยื่นคำขอและผ่านการ
นี่ มีทุกอย่าง ลูกหนู ทุกอย่างเลยนะคะจีร้านนี้
อนุมัตินะครับ
ไก่ย่างเลย
เพื่อออกโฉนดที่ดินให้นะครับ
ฝนตกก็ย่างในบ้านเลยนะคะจี
ถ้าสลับรายชื่อนะครับ รายชื่อ
เดี๋ยวเรามาใส่พระเดินหนกันเลย
เกษตรกรที่ได้รับการที่ร้อยหกสิบแปดนะครับ
ผักอันนี้เขาปลูก เขาปลูกแบบนี่นะคะมีฟองน้ำเออ
ประกาศณวันที่สาม
เขาปลูกแบบ
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
อ่าอะไรนะ ปลูกแบบในในโดมในโฟมนะในกล่องโฟมหรือเปล่า
ก็คือคนแรกนะครับผมจะอ่านเฉพาะ คนในพื้นที่ของบ้านเฮานะครับ
นี่นะคะติ อืม
นายกฤษกรวงศาขานะครับคือผมก็จะไม่ได้อ่านจำนวนที่ดีคือว่า
นี่นะ ถั่วก็มี กับข้าวเยอะแยะเลยนะคะติ
ท่านมีจะแปลงก็คือผมจะอ่านตามรายชื่อเลยนะครับ
นี่นะ เดี๋ยวพระจะมาตรงนี้แล้วป้าสะบัดใส่บาตรตรงนี้นะคะจี
นางศรีดา
เนาะ
เพชรราชัย
นี่ นี่แล้วป้าท้ายบ้านใส่บาตรตรงนี้นะคะ
นางอุดรเดชโฮม
พระอาทิตย์กำลังขึ้นแบบนี้นะคะเดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะคะจี หันมาเห็นนี่นะคะ
นางวารี
นี่ หันมาเห็น ต้น
ต่อไปครับนาง
อัญชันนะมันไม่มีเม็ดนะจี
วารุณี ทั้งน้อย
เม็ดยังไม่แก่นะจี
นายไพฑูรย์ปราบจันทร์
มีเม็ดก็ดีเราเอาไปหยอดไว้เนาะ
นางละไม ปราบจันทร์
โอ้นี่นะคะ
นางสาวสุมารีพ่อสาร
เม็ดยังไม่แก่นะคะสีนี้เนาะ
นางสาวสุมารีนี่มีอยู่สามแปลงนะครับ
นี่ค่ะ ถ้ามันมีเม็ดแก่ก็ดีนะจะเอาไปปลูกไว้ที่นานะคะดอกกัญชันเนาะ
นางจินตนาพ่อศรียา
เม็ดยังไม่แก่นะครับ
นางสาวสุปราณี พ่อศรียา
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สำหรับรายชื่อ แต่สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ คือผมก็ได้รับหนังสือจากทาง
เอาปู่กลับขึ้นมา
สำนักงานเทศบาลตำบลกุดคำเฮานะครับจะเกี่ยวกับการลงทะเบียนนะครับประชาสัมพันธ์การลงทะเบียน ยืนยันสิทธิ
เดี๋ยวนี้หนูเอาข้าวต้ม
รับสิทธิรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายใหม่นะครับของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับคือลงทะเบียนไว้นะครับก็จะไปได้รับเงิน ในช่วง
ไปนี่ก็เออไปใต้ไป
ปี สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบ นะครับนะครับ ก็ด้วย ทางเทศบาลนะครับเทศบาลตำบลกุดคำ จะดำเนินการ ลงทะเบียนยืนยันสิทธิ การรับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุขององค์การ
พูดอะไรมันขึ้นบ้านเร็วได้เพราะว่าไปโจไปลงไปเอาได้
ขององค์กรปกครอง ส่วนท้องถิ่นนะของ
ไม่ว่าแล้ว
เป็นข้าลงไปเอาขึ้นบ้านเร็วอยู่ดอกปู่
ปีงบประมาณ มาในภูมิลำเนาในเขตพื้นที่
ได้นะคะที่คลิปที่สองนะคะป้าท้ายบ้านก็
ของตำบลกุดคำของเรานะครับ ตั้งแต่
ใส่บาตรแล้วนะคะโอ้โห เอฟ ซี มีคนใส่บาตรกันเยอะเลยนะคะ
แต่ยังไม่ได้
นี่ค่ะ
ยืน ยื่นนะยื่นคำขอ
อืม
ลงทะเบียน และแจ้งให้ผู้สูงอายุ
เนี่ยป้าท้ายบ้านใส่บาตรทันแล้วนะคะวันนี้
ที่มีความประสงค์จะยื่น
ตอนนี้ป้าท้ายบ้านก็กำลังจะกลับนะคะแต่ป้าท้ายบ้านก็จะเก็บบรรยากาศนะคะให้กับเอฟซีดูเลยนะคะ
คำขอยืนยันสิท ธิรับเงิน เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ให้ยื่นคำขอ
อ่า นี่ค่ะ
ยืนยันสิทธิ การรับเงินเบี้ยยังชีพ ของผู้สูงอายุ ด้วยตนเอง หรือ ในกรณีนะครับในกรณีที่มีความจำเป็น ที่ไม่สามารถ ไปยืนยัน ไปยึดสิทธิ์ ยืนยันสิทธิ เบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ
นี่นะคะ แต่ป้าท้ายบ้านใส่ตรงร้านค้าแล้วนะคะ
ด้วยตนเอง
เอฟ ซี อันนี้ป้าท้ายบ้านก็เก็บภาพมาให้ดู
ได้นะอาจจะมอบหมาย เป็นลายลักษณ์อักษร ให้ผู้อื่น เป็นผู้ยื่นคำขอ
นี่นะคะบรรยากาศตอน เช้าเช้านะคะในหมู่บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะสิ
ยืนยันสิทธิ รับเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุแทนได้
ป้าท้ายบ้านก็ มีรถไฟฟ้าแล้วเราก็จะมี
จากนั้นทางเทศบาลจึงมีหนังสือแจ้งมา
นี่นะคะ
ที่เกิดก่อนวันที่
แล้วเสร็จแล้วนะคะ
สองนะครับ
เฮ้ยอะไรมันช่างมารุมมาตุ้มกันตรงนี้นะพี่
ที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายน ของพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะสิ นี่นะคะเป็นบรรยากาศอีกหนึ่งจุดนะคะสินี่นะ แล้วเราก็ ขากลับนะคะพี่ส่องบัวสักนิดนึงนะเราจะไม่ได้เห็นดอกเท่าไหร่นะคะพี่เพราะเป็นพระอาทิตย์ ส่องขึ้นฟ้าแล้วนะคะ ไป เรากลับบ้านกันนะคะเราใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะพี่ เดินทางกลับนะคะ กลับบ้านเราแล้วนะคะใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะตีเดี๋ยวเราไปจบคลิปที่วังปู่นะคะ นี่นะคะสิ ว้ายสวยมากนะคะ มีหมอกลงเล็กน้อยนะคะสิ มีหมอกลงเล็กน้อย ทุ่งปอเทืองนะคะเมื่อคืนฝนตกบรรยากาศสดชื่นเดี๋ยวเรามาจบคลิปกันที่ ลานปู่นะคะสิ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ